ค่ะตอกแล้วนะ
จ้า
เออเออเออ
แกะตรงอ่าแกะแล้วก็ทิ้งขยะ
แล้วก็ทิ้งขยะลงไป
แกะตรงมันแตกลูกทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้นะ อ่านะอ่ะตรงนี้แล้วก็เอามือเจาะตรงนี้แล้วก็ ดึงออกอ่ะทำ
เราจะมาทำของฟองเหร่อ
ใช นั่นแหละมือจะได้ไม่เลอะอ่ะแล้วก็ทิ้งค่ะ โอเค
เอา ค่ะ
ทิชชู่เหรอลูก
พิเชอร์พิเชอร์ทำทีไรก็เปื้อนทุกที
จ้า แล้วก็ใส่ ใส่ซอส
ใส่ซอส
ใช่ค่ะ
สาบใส่ช
แต่วันนี้เราจะใส่ไอ้นี่ด้วยนะ
ู ใช่
เราจะใส่หอมแดงด้วย
เป็นไข่หอมแดงเหรอ
อืม
ทุกคนแม่ชิมสีมืออะไรแล้ว
อ่า ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ
อ่ะ สอง
เดี๋ยวลองเดี๋ยวอีกอีกหน่อยอีกหน่อยลูกมันน้อยไป
สองขวด
อีกค่ะอีกค่ะลูก อีกค่ะอีกค่ะ อีกค่ะ โอเค
เออแล้วก็คน
แล้วก็คนเลยค่ะ
ทำไมไม่เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
มันอันไหนก็ถ้วยมันใบใหญ่ไงอ๋อมันไม่ได้เอาเราไม่ได้เอาที่ตีมาด้วยค่ะลูก
ใช่ตีไข่
อืม
แบบตัวอยากได้ตีไข่มาด้วยอ่ะตอนของรับโชคดี
อืมอ่ะ
เต้าเหลาเต้าเหลาเต้า คนที่ตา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 ไปเป็นอันเล็กค่ะ